ของ บ้านฮักครูชินจังนะครับ โอ้ยจะแมนสะอ่อนส่วนในเจ้าภาพเพื่อนแน่ ครับผมถือว่ามาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับคุณครูชินจังนะครับหนึ่งครั้งที่ได้มีโอกาสอยู่ใต้ร่มกาสาวพักนะครับอยู่ใต้ผ้าเหลืองของเฮานะครับผมโอ้ยจะเป็นสะอ่อนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่จากคณะเจ้าภาพเป็นสิ่งขอบคุณนะครับจากคณะเจ้าภาพจะนะครับได้มอบนะครับเล็กๆน้อยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นก็คือภาพสวยๆแล้วก็องค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองชัยภูมินะครับ เจ้าพ่อพญาแลนะครับนี่คือสิ่งที่ตอบแทนเป็นคำขอบคุณจาก คุณครูชินจังของเรานะครับผมแล้วก็ภาพสวยๆนะครับ แล้วก็ภาพสวยๆนะครับเป็นภาพวาดสวยๆจากทางคณะเจ้าภาพนะครับมอบให้กับโตเกียวมิวสิคนะครับผมถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ร่วมกันนะครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับคณะเจ้าภาพจะมีรูปภาพสวยๆมอบแทนคำขอบคุณสำหรับท่านนายอำเภอนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอรับมอบนะครับ ครับผมก็ช่วงนี้ผมก็นะครับจะเข้าสู่บรรยากาศลำดับพิธีการแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้เจ้าภาพใหญ่นะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมด้วยนะครับคุณครูชินจังของเรานะครับที่จะได้พบปะกับแฟนเพลงก่อนที่จะเข้านะครับสู่พิธีการต่อไปเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
Two two ครับ ขอเสียงแน่ หนาวบ่ครับมื้อนี้ ฮ้อนบ่ คือบ่ถอดเสียออก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีพี่น้องด้านหน้าเวที พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิเฮามื้อนี้ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ครับพี่น้องเป็นหนึ่งครั้งในชีวิตที่ คนเป็นลูกชายนะครับผมต้อง เฮ็ดต้องทำแล้วก็มื้อนี้ครูชินจังเพิ่นกะฮอดเวลาที่เพิ่นสิบวชทดแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ครับกะครูชินจังครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ในนามค่ายโตเกียวมิวสิคหนึ่งในส่วนหนึ่งในงานนี้เป็นเจ้าภาพเอา มหรสพในค่ำคืนนี้มาฉลองให้พี่น้องหน้าเวทีได้รับชมรับฟังกันครับ ครับเดี๋ยวส่งต่อให้กับท่านต่อไปเนาะ
ขอบคุณครับเอาสวดๆเมย์ครับอันนี้คือเจ้าภาพใหญ่อีกหนึ่งท่านนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกหนึ่งท่านนะครับที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือคุณพี่นาคของเรานะครับสำหรับนาคชินจังพบปะแฟนเพลงเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านหนองสังบ้านไกลเลียนเคียงสุขุสุคนนะครับนานแล้วนะครับบ้านเฮาบ่มีหมอลำใหญ่แบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับมื้อนี้ก็อยากให้พี่น้องนะครับซอยกันรักษาเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องวัยรุ่นนะครับก็อย่าทะเลาะวิวาทกันเด้อมื้อนี้นะครับเพิ่นเจ้าภาพใหญ่นะครับมื้อนี้เพิ่นเอามหรสพสมโภชขนาดใหญ่ราคา 300,000 พี่น้องหมอลำนะครับบ่แพง <laughs> บ่แพงเหมือนบ่พยาบาล
เป็นเจ้าของวงมื้อนี้เป็นทั้งเจ้าภาพพร้อมเป็นทั้งผู้บริหารวงพร้อม เป็นสองแบบมื้อนี้
เป็นเจ้าของวงแต่ว่าก็ต้องได้จ้างคือเก่านะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อาจสิมีสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับที่ขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยหลายๆเพราะว่าก็เป็นงานใหญ่พอสมควรนะครับเราก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับท่านรองประธานสภาจังหวัดชัยภูมินะครับท่านคุณพ่อประหลัดแล้วก็ทีมรักษาความปลอดภัยนะครับที่ขาดบ่ได้นั่นเลยก็คือท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละครับพี่น้อง อันบ่มีเพื่อนกับบ่มีงานใหญ่ในมือนี้นะครับหมอลำราคาปานนี้ผมก็คือสิบ่มีเงินจ้างดอกพี่น้องคันบ่แม่นเพิ่นมีซุมื้อนี้คนหูจักครูชินจังคนได้หูจักครูชินจังคนได้หูจักว่าครูชินจังอยู่บ้านหนองสังอยู่อำเภอแก่งคออยู่จังหวัดชัยภูมินะครับก็ย้อนพยาบาลฟินแลนด์เฮ็ดให้มีครูชินจังในมื้อนี้นะครับคันบ่มีเพิ่นก็บ่มีผมนะครับแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับบอสขอบคุณหลายๆเด้อครับ ครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตส่งให้ท่านนายอำเภอ